ลงมาเร็ว
นี่เส้นทางการลงแน่นหันมาทักทายนะคะ
โย่เหรอ
<laughs> เออ
เออถ่ายตอนลง ถ้าฉันลื่นตกลงไปก็ช่วยจับฉันด้วยนะคะ
ปล่อยแกไว้บนนี้แหละ
ฉันก็สไลด์เออความจริงฉันเลื่อนลงไปก็ดีเหมือนกันนะฉันสไลด์ สไลด์ทีเดียวถึงข้างล่างเลยไง
เส้นทางแสนจะลำบาก
เบียร์กิ้งดูดิเบียร์
กิ้งไปสิ
แสนจะลำบาก ฮู้ฮู้
แนนเมื่อกี้มัน
ฮู้ข้างหลังค่ะ
แนนที่
ข้างหลังโอ้
ที่เมล็ดเมื่อกี้มันคือเมล็ดเงาะ
ข้างหลังทักทายค่ะฮู้
อร่อยป่ะ
เหล้าน้ำขาว
ไปไหมดิ
มันเป็นแอลมอน แอลมอนไม่ใช่กะใช่เกี้ย
เม็ดมันเงาะ
อ้าวเหรอไม่ใช่แอลมอนเหรอ
นี่บรรยากาศสวยมาก แม้กระทั่งทางลงก็ยังสวยค่ะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกแล้ว
รอคนขาสั่นด้วยสิ
กำลังจะตก
เฮ้ย ตอนนี้กี่โมงอะ
หกจะหกโมงแล้ว
จะหกโมงเย็นแล้ว พระอาทิตย์ยัง
ด้วยข้างหลัง
สวยอยู่เลย
ลงมาเร็ว
เอาไม่สวยเหรอ อีพวกไม่มีอาร์ติสในหัวใจ
ถึงไหนแล้วจ๊ะ พวกกลัวความสูงทั้งหลาย กลัวอะไรขาสั่นตกมากูกระโดดทีเดียวถึงเลยเนี่ย ตกลงมาซะ
นอนตายค่ะวันนี้
เย่ถึงข้างล่างแล้ว เดี๋ยวยังจะมีต่อไปข้างล่างนะคะ แต่ว่าตอนนี้นี่คือยอดเขาที่เราขึ้นไป
เพื่อถอดเอฟไป
อ่ะเร็วๆอีกสองคนอ่ะเร็ว
บอกให้มันกิ้งลงมา
ๆนั่งบนราวแล้วไหลลงมา
เย้
ทักทายค่ะ อ่ะเร็วๆค่ะ คนสุดท้ายค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีนะเมื่อกี้มันไม่อยู่ตรง
สวัสดีค่ะ